Na warte. Na warte. Na warte. Ui, ja, warte mal. Oh.
อืม
Ey, ja, ja. Ich fress die. Ich fress die.
คิดเสียงดังทำไม
นิดนิดนิดหน่อยช้าช้า
Am, am, am.
นิดหน่อยช้าช้า
Am.
นิกกี้ว่ายน้ำเองเป็นได้เป็นไหม
มาว่ายน้ำ
หนูว่ายน้ำเองเป็นไหม
มาไม่ไม่ไม่ทำวิดีโอกันว่ายน้ำ ว่ายน้ำ
ไป
ดู
เฮ้ยว่ายได้ปะ
เออเออเออ ว่ายน้ำอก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  เออดี
อันนี้คือมีเพื่อนเล่นแล้ว
เออที่เที่ยวแล้ว
อืม
ฮิฮิ
ก็ก็เทกระเป๋าแม่ไง
น่ะหนูกินข้าวกับอะไรเนี่ย สปาเกตตี้อะ
หนาว หนาว
หนาวไหม
หนาว
หนาวเอาผ้าห่มคลุมก่อนก็ได้
แล้วเพิ่งเอาตอนหนูมามาตรงนี้ว่าว่าเช็ดเท้าเช็ดเท้าแต่ว่าไม่มีหญ้าเลยอ่ะ
น่ะ
อืม
อ่าหนูโฮมมาหนูกินข้าวก่อนอันนี้หนูกินข้าวเช้าใช่ไหม
ใช่ครับแม่ หนูไม่ได้ไปอะไร
วันนี้อากาศดีนะ
หนาว
อืมอากาศดี
เอามา
หืม
วันนี้หนูกิน
นู่นโอมาโอมาอยู่ฝั่งโน้น
สปาเกตตี้ เป็นไง เอามาไปหาดูมันก็
เอามาไปหาลุงไมเคิล โน่นอยู่โน่นที่
We came here um mit Salami und zu essen.
นิกกี้